สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปิ้ลจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว Birmingham Shopping Centre นะคะ ก็จะมีแหล่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าของแบรนด์เนมอะไรต่างๆนะคะ ก็มีเยอะแยะนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นโซนช้อปปิ้งนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าอะไรต่างๆนะคะ ของแบรนด์เนมเยอะแยะเลยค่ะ ปุ๊บ interesting <laughs> น่าสนใจนะคะ อันนี้ <laughs> ของเล่นของเล่น อู้อันนั้นมหาวิทยาลัย Aston University We gonna eat Korean food today. Let's see. อันนี้เปิ้ลสั่งนะคะ หมูผัดใส่เครื่องแกงหรือพริกแกงนะคะ สไตล์เกาหลีนะคะ ก็อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย